สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็มาดูนะครับการเพาะกบกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนหมูดำเหมยซานพอเพียงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเนาะอ่าตำบลศรีดอนชัยอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูครับว่าเขาทำอะไรกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เห็นจับกบกันเต็มเลยนะครับเออเพราะว่าจะมีการเพาะพันธุ์กบนะครับ ว่าเอากบตัวผู้ตัวเมียนะครับ วิธีการดูอะไรพวกนี้นะครับ มีพาทุกๆคนนะครับไปดูกันเลยนะครับ ผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เนาะเดี๋ยวไปดูนะครับว่ากบมีอะไรบ้างอู้นี่เต็มเลยนะครับแหมเขาก็จะเลี้ยงกบไว้นี่นะครับนี่ไปไปดูครับว่าเขากำลังดูนะครับอ่ะมามาซี่มาดู มามาสัมภาษณ์แขก <laughs> อันนี้ทำอะไรนะครับ ทำอะไรอ่าซูมมาแล้วเออเอาหันกันแล้วเนาะ
ป้ากันเองเลยก็
อ่าอันนี้ยังยังว่ะนะเขากำลังคัดพ่อพันธุ์อยู่นะครับ เอาพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์นะ แล้วก็สวยๆ แล้วก็พร้อมที่จะเตรียมเตรียมผสมนั่นเองอ่า
ไม่ได้ตรงเสียง
ทำอะไรเหรอครับ
อันนี้ลองทดสอบ test ดูว่า
พร้อมพร้อม
อ่าตัวผู้มันจะพร้อมหรือยัง
อ๋อ
ถ้าถ้ามันพร้อมมันก็จะกอดนิ้วเรา
อ๋อ
เนี่ยครับมันจะรัดตัวเมีย
เออมันกอด
อันนี้มันก็จะตรงกลางมันจะมีกองเสียงนะ
ครับ ตัวผู้จะมีอัน
อ๋อเออนะ
กองเสียงไง
อ๋อ นี่กองเสียงอยู่นี่ อืม วิธี อ๋อ มันกอดมือ
ลิ้น
หล่อมันได้เลย
ลิ้นหล่อหล่อแล้วล่ะ
ล่อมันเลย
เอามาหล่อพ่อ
อืม
รอรอรอได้คนเดียว
ผสม
ไปแล้วครับ
เอามาหล่อ
ดินเธอจะล่อไหม
อือฮึไปแล้วครับผม
คุณเนี่ยเดี๋ยวไปนะ
นี่ครับลองลองรูปพอครับลองลองรูปกลางๆพอ
จัดไปเลย
รูปเนี่ยรูปเนี่ย
โอ้ นี่จัดเนี่ย
พระจานนี่คือจะได้ตัวแม่
มันมันพร้อมครับ
หอม
แสดงว่ามันพร้อมจะไข่แล้วครับ
อ๋อ
แต่ถ้าตัวที่บ่พร้อมมันจะลืมมือๆเลยครับเขารูปนะ
เออมันจะจ้าบอีก ครับ อืม
น้อยแตก
อืม
นี่เอาไว้ให้มันเตือนหนึ่งก็ได้ครับ
โอ้นี่บ่ได้
ครับมันดื่นๆอยู่
มันหมื่นก็ขอขอลูกอ่ะ
นี่ยังบ่แตะเตือครับ มันจะ
นี่มาเต้เลยกะ
มัน ครับ มันจะ
นี่มันหมื่น
มันมึนๆมันบ่ค่อยตุ่มบ่ค่อยเยอะแต่นะครับ มันบ่ค่อยสากไป
อ๋อ ต้องซักเยอะ
ครับ
อันนี้ได้ก่อน
นี่
ไข่ตั้งกันแล้วบ่ฮู้
โอ้โดนโดดตรงตรง
ๆอืม
อืมต้องใส่น้ำเพิ่มน้อย
อันนี้ตัวแม่ก็ครับ
นี่ตัวแม่
อืม
พอไหม